กลับมาอีกครั้งนะครับ หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือนห้านะครับ นำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้า ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่ กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน บี ซี แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะ ทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน เจ็ดร้อย มิลลิลิตร สาม ขวดนะครับ เพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิก นำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับ บทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ ช่วงนี้นะครับเราจะเห็นนะสภาวะนะครับเรื่องดอกเบี้ยที่สหรัฐนะครับผ่อนคลายไปนิดนึงนะเนื่องจากว่าเฟดตัดสินใจนะครับที่จะคงอัตราดอกเบี้ยขณะปัจจุบันไว้นะครับในการประชุมที่ผ่านพ้นไปในมิถุนายน หกหก นะครับ เพราะฉะนั้นสภาวะการนะครับของ อะไรที่รู้สึกผ่อนคลายลงนะเนื่องจากว่าเฟดไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คงไว้ที่ระดับปัจจุบันนะเพื่อจะรอข้อมูลก็แล้วแต่นะหรือว่าจะบอกว่าซื้อเวลาเพื่อจะดูข้อมูล ในอีกเดือน สอง เดือน สาม เดือนข้างหน้าก็แล้วแต่นะเป็นเพราะว่าเงินเฟ้อนี่มันเขาเรียกว่าคาบลูกคาบดอกนะครับโดยเฉพาะเงินเฟ้อพื้นฐานที่หักเอาเรื่องของอาหารและพลังงานออกไปเนี่ยมันอยู่ที่ระดับ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะมันก็เรียกว่าคาบเส้นกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขณะปัจจุบันที่ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะทำให้เฟดดูเหมือนว่ามีเวลานะที่จะซื้อเวลานะครับนะยืดเวลาไปนิดนึงนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะบอกเตือนกันก็คือว่านะยามที่ชะล่าใจที่สุดเนี่ยหรือยามที่เรารู้สึกว่าเออช่วงนี้ปลอดภัยนะช่วงนี้ไม่น่ามีอะไรนะเพราะว่าเฟดไม่ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะแค่คงไว้เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้นะทำให้ผมมองเหมือนกันนะเขาบอกยามที่ชะล่าใจที่สุดเนี่ยก็คือยามที่เสี่ยงที่สุดนะครับทางเศรษฐกิจและการเงินหรือไม่นะครับวันนี้จึงมาชวนคุยกัน นะครับ เพราะว่าสำหรับนักลงทุนนะหรือว่าผู้ประกอบการก็แล้วแต่นะถ้าบางทีข่าวดีนะที่มาเนี่ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้มองลึกลงไปถึงปัญหาเชิงโครงสร้างเดิมที่มีอยู่แล้วนะทำให้บางทีรู้สึกว่าบรรยากาศผ่อนคลายก็เลยเสี่ยงเพิ่มขึ้นในการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้นะครับนะเงื่อนไขต่างๆทางเศรษฐกิจการเงินต้องบอกว่าความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อสูงยังมีอยู่ไหมก็ยังคงมีอยู่นะเพราะเงินเฟ้อสหรัฐ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยนะก็ยังถือว่าสูงอยู่นะครับยังไม่ได้ลงถึงเป้าที่ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังสูงอยู่อัตราดอกเบี้ยสูงไหมก็ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังสูงอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นความเปราะบางยังมีอยู่ไหมมีอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ถูกเพิ่มเติมเข้าไปนะอย่างฉับพลันทันที เพราะว่าเฟดไม่ได้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแค่คงไว้เฉยๆนะแต่ช่วงเวลาที่รู้สึกเหมือนผ่อนคลายนะครับความชะล่าใจอาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบนะครับว่าในความเปราะบางของระบบเนี่ย มันมีตรงไหนที่มันมีแคร็กมีรอยแตกร้าวอยู่แล้วนะซึ่งพร้อมจะเพิ่มความเสี่ยงขึ้นไปนิดหน่อยๆนะอาจจะคืนลงมาก็ได้นะหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแค่มาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับว่ายามที่เราชะล่าใจที่สุดหรือนักลงทุนชะล่าใจที่สุด นะหรือคนทั่วไปชะล่าใจที่สุดเนี่ยนะเนื่องจากว่าเออนะช่วงนี้ก็เฟดยังไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ นะเอ่อก็รู้สึกผ่อนคลายสบายๆหรือมี เขาเรียกว่าความใจกล้าที่จะเสี่ยงมากขึ้นในการลงทุนเนี่ย นะเพราะฉะนั้นยามที่ชะล่าใจที่สุดเนี่ยนะก็คือยามที่เสี่ยงที่สุดทางเศรษฐกิจและการเงินได้หรือไม่ก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดคนส่วนใหญ่นะมองเห็นการตัดสินใจของเฟดครั้งนี้รู้สึกว่าสบายใจมากขึ้นรู้สึกว่าชะล่าใจหรือมีความประมาทมากขึ้นหรือพร้อมเสี่ยงมากขึ้นนะครับในการลงทุนนะครับก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เสี่ยงที่สุดนะครับทางเศรษฐกิจและการเงินที่จะเกิดปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ